ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็ทดสอบนะครับ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับ จะมาทดสอบให้ดูครับว่าคุณสมบัติพิเศษของผ้าตัวนี้ที่ผมเลือกมาเป็นในแบรนด์ของผมเนี่ย มันเจ๋งกว่าท้องตลาดยังไง มันพิเศษยังไง มาดูกันครับ นี่ครับ ผ้าโพลีเอสเตอร์สีดำนะครับ Super Black ของผมครับ ผมทดสอบให้ดูนะครับ ผมทดสอบผ่านไฟแช็กครับ อันนี้ไม่ดับนะครับ เหนื่อยอยู่ครับเป่า <laughs> นี่แหละครับ ผ้าคุณสมบัติพิเศษของผ้าโพลีเอสเตอร์ ซึ่งมันพิเศษตรงที่หนึ่งมันมีน้ำหนักที่เบาขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องของรายละเอียดที่สูงมากครับ เพราะผ้าตัวนี้ถือว่าเป็นเกรดเดียวกับงานอุตสาหกรรมที่เราเลือกใช้ครับ มันซึ่งก็ตอบโจทย์เรื่องของกันไวรัสได้ด้วยครับ อันนี้คือเป็นผ้าฟองน้ำทั่วไปทางท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ ดูนะครับ ไฟแช็กครับ อีกทีนะครับ ดับครับ ซึ่งเอ่อถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยครับ มันเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้าฟองน้ำไม่เหมือนกันนะครับ ก็ยังไงครับ ผมขอฝากแบรนด์ Wenique Fabric Mask ของผมไปด้วยนะครับ